อันนี้เป็น เรื่องราวนรกของชาวซูเมเรียน
อ่า
ย้อนย้อนแบบย้อนเลยไกลๆแบบ
เก่าๆเลย
ยุค เอออะไรทำเมโสโปเตเมียเลย เดี๋ยวต้องแบบเล่าเกี่ยวกับชาวซูเมเรียนนิดนึง คือแบบเขาไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายเลยเว้ย
อ้าว
อ่า
ความเชื่อของเขาคือตายก็คือตายอ่ะ ตายก็แค่แบบ ก็แค่ไปอยู่ในที่ที่แบบไม่มีอะไร
ไม่แค่มืด
ความว่างเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ๆอ่ะแล้วมีนรกได้ไง
คือนรกก็เป็นเหมือนแบบเป็นที่อยู่ของคนตายเฉยๆ
อ่า
เออ อืม เพราะว่าชาวซูเมเรียนแบบจะให้ความสำคัญกับชีวิต ปัจจุบันมาก
อืม
เออ แบบเหมือนในมหากาพย์กิลกาเมสที่แฟรงค์เคยเล่าไปอ่ะ
อ่า
ชาวซูเมเรียนมันจะชอบการแบบสังสรรค์ สร้างชื่อเสียง
อืมอืม
ต้องเป็นที่จดจ
ทำวีรกรรมให้แบบคนแบบยกย่อง
อืม
เออ คือนรกเขามีชื่อว่า คู ปกครองโดยเทพีแห่งความตายชื่อเอริชิเกา
อืม
ซึ่งเธอแบบจะทำหน้าที่แบบว่าอ่านบันทึกความดีของชาวซูเมเรียนอ่ะ
ำอ๋อเหมือนแบบบัญชี
บัญชีหนังหมา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว คือชาวซูเมเรียนเขาจะมีเหมือนวัฒนธรรมที่แบบว่าเวลาทำความดีอะไรจะจดบันทึกลงในแบบแผ่นศิลาสีดำอ่ะ
เหมือนตอนมปลายป่ะ สมุดบันทึกความดีอ่ะ
เออบันทึกความดีอ่ะ เพื่อเพื่อแบบตอนแบบ ตายแล้วแบบ จะได้แบบผ่านเข้าไปในประตูนรกได้
ไอ้บันทึกนี่คือไอ้คนตายเป็นคนเขียนหรือว่าเทพเป็นคนเขียนเลย
คนตายเป็นคนเขียน คือเขียนตอนมีชีวิตอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วพอตายแล้วต้องต้องพกมาด้วยใช่ไหม
พอตายแล้วเดี๋ยวจะมีผู้ช่วยเนี่ยเป็นอารักษ์ของเทพีแห่งความตายเนี่ย ชื่อเบเลสเซลี จะไปช่วยแบบรวบรวมมาให้กับเทพีแห่งความตายอ่าน แล้วก็ไอ้คูเนี่ยไอ้นรกของชาวซูเมเรียนมันจะแบ่งเป็นสองบ้าน
สองบ้าน
ใช่
เด็กบ้านเนี่ย
เออเป็นเด็กบ้าน
เด็กบ้าน
บ้านแรกเนี่ยเป็นบ้านแห่งความมืด
อ่า
แล้วก็บ้านที่สองคือบ้านแห่งฝุ่น คือแบบทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าบ้านแห่งความมืดก่อน
อ่า
เพื่อที่จะผ่านประตูเจ็ดบาน โดยแบบมันมันอารมณ์เหมือนแบบเป็นด่านอ่ะ เป็นตมอ่ะ
อ่า
อืมอืม
ต้องผ่านประตูไปทีละบาน
แต่แต่ละบานก็จะมีเงื่อนไข ของแต่ละบาน เออ ถ้าเกิดไม่ผ่านก็ก็อยู่ในบ้านแห่งความมืดไป
มันทำ quest เลยว่ะ
เออ
เกมตะลุยด่าน
แล้วก็ไอประตูทั้งเจ็ดบานเนี่ย จะมีเทพคอยแบบว่าปกครองอยู่ เรียกปกครอง เรียกว่าเฝ้าดีกว่า
อ่า
อ๋อ
เออ เป็น
แบบดูแลอยู่ดูแล
ใช่ มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบ ประตูเงินประตูทองอยู่แล้วแบบตอนแต่งงานอะ
ต้องผ่านทีละประตู
เออ เดี๋ยวมาเริ่มจากประตูแรกเลยถูกเฝ้าโดยเทพเมทิมีหน้าที่ตรวจสอบแบบรายชื่อคนตายแบบเอ๊ะนี่ถูกต้องหมดนะ
มึงตายจริงหรือเปล่า
เออได้รับเชิญมาหรือเปล่าเนี่ย อะไรเงี้ยเพราะว่าเทพีของความเทพีของความตายจะรู้ไงว่าแบบใครจะเข้ามาบ้าง
อืม อ่าส่งชื่อมาแล้วส่งบัตรเชิญมาก่อน
เออไอ้นี่เอามาปุ๊บเออมั่วนี่เออไม่ได้กลับไปเลยเพราะเพราะว่ามันเคยมีเรื่องที่แบบว่าเทพีอิชทา
อืม
เออ
อ่า
ลงมาตามผัวที่นรก
อ๋อ
เออ แต่มันไม่ตายไงมันก็เข้าไม่ได้
อืมอืม
เออก็โดนไล่กลับไป ก็เทพเนตติเนี่ยจะเป็นคนตรวจสอบรายชื่อเออว่าแบบเอ้ยคนนี้มันใช่หรือเปล่านะมันถูกต้องหรือเปล่า ก็คือประตูเนี่ยง่าย แค่มีชื่อนี่เข้าได้เลย
โอเคด่านแรกผ่านไปแล้ว
ใช่ พอมาประตูที่สองปุ๊บ เอออันนี้เฝ้าโดยเทพเกดู
เกดู
ใช่ จะคอยแบบชั่งน้ำหนักหัวใจคนตายกับขนนกก็คือมันมันจะมีตาชั่งที่เป็นไอเหมือนเคยเห็นตาชั่งโบราณไหมที่มันจะเอาของสองอย่างมาถ่วงกันอ่ะ
อืม
อา
เออ ก็คือเอาขนนกวางปุ๊บแล้วก็เอาหัวใจของคนตายเนี่ยเอามาวาง
อืม
เอามาวางเพื่อดูว่าแบบตอนยังมีชีวิตเนี่ยแบบมีชีวิตดีแค่ไหน
ทำความดีมาเยอะไหมอะไรอย่างงี้ป่ะ
อันนี้มันบอกว่าอารมณ์เหมือนแบบความเป็นอยู่อ่ะดีแค่ไหนอ่ะประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อคือวัดจากความเป็นอยู่ไม่ได้วัดจากคุณงามความดีนะ
เออ
เออ
อ๋อ
อืม
อยู่ดีนี่อ่ะเฮ้ยอยู่ดีกินดีไปไปต่อ
เออ ซึ่งถ้าเกิดว่าหัวหัวใจมันดันหนักกว่าขนนกเนี่ย อันเนี้ยผ่านไม่ได้เออมีความแบบหนักหนักทุกทนอะไรเงี้ยไม่ได้ อืม
เอ้ยแต่ไอ้เรื่องตาชั่งขนนกเนี่ยมัน มันเหมือนจะเป็นความเชื่อที่ส่งต่อไปถึง egypt ไหม
ใช่
เออ ก็คล้าย ๆ นะพี่
เพราะเหมือนผมมาเคยได้ยินว่าเทพเจ้าแห่งความตายเขาจะแบบ เอาหัวใจมาชั่งกับขนนกอะไรของ egypt อ่ะ
เออใช่แต่ของ egypt คือแบบถ้าช่างไม่ผ่านคือโดนแดกเลย
อืม
อ่า
อืม
เอออันนี้แบบเอ้ย ไม่ผ่านก็อ่ะอยู่ที่นี่ไปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะบุตรผ่านผ่านประตูที่สองมาได้แล้วมาถึงประตูที่สาม อันนี้ก็เราก็จะไปเจอกับเทพ ลาฮามู
อืมลาฮามู
ใช่ ทำหน้าที่ตัดสินคนตายตามการกระทำตอนมีชีวิต
อ่า
อ่าไอ้มึงทำอะไรมาบ้างวะ ผ่านเกณฑ์ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม อันนี้ความดีไหมความดีความชั่วหรือยัง
คิดว่าน่าจะใช่แล้วนะ
อืม
สมมุติผ่านผ่านประตูที่สามปุ๊บจะมาประตูที่สี่มาเจอกับเทพชา ซึ่งเทพเทพชาเนี่ยทำหน้าที่ตรวจสอบ ว่าไอ้คนคนเนี้ยแบบซื่อสัตย์ต่อคู่ครองไหม
อืม
อืม
ถ้าแบบนอกใจอะไรเงี้ยไม่ผ่าน
อืม
วุฒแบบซื่อสัตย์มากผ่านมาประตูที่ห้าปุ๊บจะเจอกับเจ้าแม่นินลิน
เฮ้ยเทพเจ้าแห่งความรู้
อืม อันเนี้ยแบบตามนั้นเลยคือเป็นเทพแห่งความรู้ใช่ไหมก็เลยจะตัดสินคนตายด้วยความรู้และสติปัญญา
อ่าวัดแบบ ความรู้ทำข้อสอบ
มามาวัดภูมิอ่ะถ้าเกิดแบบต่ำกว่าเกณฑ์อะไรเงี้ยก็คือไม่ผ่านไม่ผ่านก็ไปเออก็ไปอยู่โลกของความมืด อ่าผ่านเทพนินลินมาแล้วฉลาด ผ่าน ปุ๊บมาประตูที่หกเจอเทพ เนอร์กัน
อืม
อ่า
คนนี้ทำหน้าที่ตรวจสอบว่าตอนมีชีวิตเนี่ยเป็นผู้ปกครองหรือว่าเป็นอ่าผู้นำที่ดีไหม
อืมหมายถึงแบบการ
อืม
เป็นแบบนำครอบครัวอะไรพวกนี้ปะ
อ่าทุกอย่างอ่ะแบบถ้าเป็นราชาก็คือเป็นราชาที่ดีไหมอะไรประมาณเนี้ย เออ
อืม
ผ่านประตูที่หกปุ๊บก็จะมาเจอประตูที่เจ็ดแล้วก็จะเจอกับบอสใหญ่เลย
อืม
ก็คือเทพีเอลิสคิกันเทพที่ ปกครอง ไอ้โลกแห่งความตายเนี่ยเออ
เทพที่ปกครองครูนั่นเอง
ใช่ ก็จะเอาแบบผลของแต่ละประตูเนี่ยหกประตูที่ผ่านมา เอามาแบบ แบบประเมิน
ฮะ ประเมินประเมิน
เออมาทำแบบประเมินอีกรอบหนึ่งว่าแบบเอ๊ะเอามาแบบสรุปอะหาค่าเฉลี่ยอะไรกันอะ
เออจะได้ขึ้นเงินเดือนหรือเปล่านะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอะ
เอ๊ะ
ประเมินประเมิน
เออ มาแบบประเมินคุณสมบัติโดยรวมว่าแบบมีคุณสมบัติพอที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านแห่งฝุ่นไหม
เข้าไปไหมวะฝุ่นก็เยอะ
ใช่ไหมมึงสงสัยใช่ไหม
นั่นดิพี่
คือถ้าใครได้เข้าบ้านแห่งฝุ่นเนี่ยก็คือจะได้ไปอยู่กับเทพ ไปคอยรับใช้เทพอะไรประมาณนั้น มันก็จะมีเทพแบบเทพในโลกแห่งความตายอีกอะ
อ๋อจะเป็นเทพที่อยู่อยู่ในนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือไอ้ไอ้
ใช่
อ่า
เจ็ดคนที่ผ่านมานี่ด้วยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่คือแค่แบบออกมาทำงานเฉยๆอะ
เชื่อไปอยู่บ้านนาย
อยู่บ้านไหน
โดนเกณฑ์ไปอยู่ โดนเกณฑ์ไปอยู่บ้านนายด้วยว่ะ
เออ ก็คือแบบนนรกของซูเมเรียนอ่ะมันมันก็แบบจะประมาณนี้
ก็คือจุดสูงสุดของยมโลกก็คือบ้านแห่งฝุ่น
ใช่
อ่า
อีกหกที่ที่เหลือก็จะเป็นบ้านแห่งความมืดทั้งหมด
ใช่แต่เกิดแบบเผลอไปทำอะไรแบบ กวนส้นตีนเทพก็ถูกเป่าหายไปเลยอะ
อ้าว
เออเพราะว่าชาวชาวซูเมเรียนจะมีความเชื่อว่าคนตายจะไม่กลับมาเกิดใหม่
อ่าคือไม่มีเรื่องการเกิดใหม่ใช่ไหมหรือว่าในฝุ่นในบ้านเนี่ยก็คือไอ้พวกที่โดนเป่า
เออน่าจะใช่
มันกวนส้นตีนเป่าเป็นฝุ่นไปซะแล้วฝุ่นเต็มบ้านไปหมด
เออ
บ้านแห่งฝุ่น
ตายมาแล้วเป็นวิญญาณปุ๊บกวนตีน อ่ะคราวนี้ตายจริงๆแล้ว อืม ก็นรกของซูเมเรียนมันก็จะ ประมาณนี้แบบชิว
เดินเล่นชิว
ๆเอ้ยแต่มีเสริมอีกนิดนึงก็คือแบบว่า ไอ้จำจำที่แบบว่าไอ้บันทึกความดีใช่ไหม
อ่า
คืออันนั้นอ่ะถ้าเกิดแบบไม่มีเลยอ่ะก็คือถ้าตายมันก็จะเป็นผีเร่ร่อน
ๆอยู่ในโลกมนุษย์
ใช่เพราะว่าลงมาไม่ได้
ไม่มีไม่มีวีซ่า
เออไม่มีวีซ่า
คือบ้านแรกก็ไม่ได้เข้านะ
เออไม่ได้เข้า มานี่โดนไล่
เหมือนพอไม่มีแผ่นจารึกใช่ไหมไอเทพีเบเลสเซรีเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยมึงทำความดีอะไรมาบ้าง
ใช
ชื่อก็จะไม่ลงไปไปหาประตูบานแรกอะไรอย่างงี้ป่ะ
่ ใช่
อ๋อ นี่มีผีเร่ร่อนด้วยว่ะ